สวัสดีครับสวนหลังบ้านกูลักไม้ด่างวันนี้ จะมา แยกหน่อนะครับ แยกหน่อประมาณ5หน่อ อันนี้เราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยครับ ดินก็ดินของผมเองนี่แหละครับ เนี่ย เตรียมดินไว้เรียบร้อย แค่รองพื้นแค่ตัวนี้เอง ขุยมะพร้าว ก็ดินของผมเองนี่แหละ หมักเรียบร้อยดินตัวนี้ดินตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมดำๆดินของผมเองครับ สูตรของตัวเองอันนี้ก็ เตรียมลงแม่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเช้านี้ก็ลงตัวนี้ แล้วก็ลงตัวนี้ ตั้งแม่ โอเคครับผม เดี๋ยวทำการแยกหน่อ แยกหน่อแยกหน่อ เอามา2ทาง การแยกหน่อนะครับ คือแยกหน่อนี้ไหมทองนะครับ ตัวนี้ไหมทองไหมทองวากิว ทำการแยกหน่อแล้วก็หน่อนี้ โอเคครับผม แยกหน่อตัวนี้เป็นไหมทองนะครับ ไหมทองวากิว ตัวนี้ เนี่ยดินผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม คนไหนที่มองหาดินครับ ผมทำขายนะครับเนี่ยดินของผมเนี่ยเป็นแบบนี้เลย เนี่ยส่วนผสมของผมเองครับเนี่ย ดู หน่อใหญ่ไม่ใหญ่ ดู บางฟาร์มเอาหน่อเล็กๆนะ เลี้ยงยากครับ ดูของผมดู ความสูง ใช่หน้ามันเปล่าวะนี่ ใช่หน้ามัน ไหวไหมเนี่ย ดูราก หน่อแรกก็ออกจากตรงนี้ก็อยู่ใต้โคนแม่เลยนะครับทำยาก แต่ก็รอดครับ รากเดิน ตัวนี้มีราคาแบ่งปันนะครับ คนไหนชอบ ถ้าไม่ชอบก็ผมก็ตั้งแม่ครับผมก็หาอยู่ จนได้ไม่ครบ ต้องวิธีรีตอง ยุ่งยาก ปาดเลย ออกมา ดินดีสักอย่างดูลายเขา ดินดีสักอย่าง ดีสักอย่างครับ ดูลายเขาครับ ดู นี่ ดูลายเขา มีเขี้ยวหรือเปล่า มีเขี้ยวหนึ่ง มีหนึ่งเขี้ยว หนึ่งตาหนอ เนี่ยแบบนี้ ง่ายๆครับบ้านๆบ้านๆครับ เนี่ย บ้านๆเนี่ย บ้านๆ เนี่ย
กล้อง
บ้านๆครับมันบ้าน แบบนี้เลยง่ายๆดี ก็เห็นรอดทุกต้นนะครับที่ผมทำมา รอดทุกต้น ก็แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆแค่นี้ ไปต้นที่สองเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ไหมทองนะครับ ง่ายถ้า ทำยากก็ยาก ดูดินผมนะครับ นี่ครับ ดินผม เมื่อวานไม่ได้รดน้ำนะครับ รดวันก่อน เมื่อวานไม่ได้รดน้ำ ดินที่จะดีนะครับ รดน้ำปุ๊บ น้ำจะซึม ไม่ขังครับ รดแบบแฉะๆเลย น้ำซึมแป๊บเดียวน้ำหมด ดินของผมครับ ผมใช้ดินผสม ปลูกเอง จากหมอวัวนะครับ เป็นหมอต้นไม้ คนไหนที่สั่งดินผมมารอแป๊บเด้อ ครับดู ต้นนี้เป็นหน่อแรกนะครับหน่อแรก ไม่ใช่น้ำได้ไหมเนี่ย คือดูเถอะวะ ใช้น้ำเปล่าวะ
ถึงละ
เอาน้ำดีกว่าวะ เปิดน้ำมาเลย เปิดอะไรบ้าง นี่เวลาวางท่อ มันเกะกะตรงนี้แล้วครับ มันเกะกะตรงว่ามันเอาน้ำออกยาก ถ้าวางเป็นอิฐเป็นเข่ง ง่าย ง่ายกันเยอะเลย ดูแล้วเปิดขนาดเปิดน้ำอย่างแรงนะครับ เปิดน้ำอย่างแรง เช็คดูเช็คดูเงาเช็คดูเงามัน โอเคปิดน้ำไปครับ เปิดน้ำอย่างแรงเช็คเช็คเอามือคำดู จับแล้วก็ปาดนิ้วตัวเอง มืดตึ๊บ เดี๋ยวนะ ดูนะ ขนาดเปิดน้ำอย่างแรงนะครับ ดูขนาดน้ำแบบทุ่มๆนี่แหละ โอ้ย โอ้ยแทบจะมี ดู ได้มานิดเดียว ดู แต่ก็รอดครับ รับประกันว่ารอดเนี่ย ดู ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมไม่เอาไว้นะครับ ทำให้เป็นเกิดเชื้อราเฉย ผมก็จัดการหลายต้นแล้วมันเป็นเชื้อราเฉยครับไม่ต้องเอาไว้ จัดการเลย เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ขนาดเปิดน้ำอย่างแรงครับ น้ำเต็มในขนาดนี้เลยครับเนี่ย เห็นไหม แป๊บเดียวแห้งครับ ตัวนี้ไม่ต้องทาแล้ว ทาก็ได้เป็นทาก็ได้ เห็นไหม แป๊บเดียวแห้งครับเห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียว ผมไม่ลีลานะครับเนี่ย ผมก็ทำแบบนี้ รอดเฉย อันนี้ไหมทองนะครับ ไหมทองนะครับผม อย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม สบาย เนี่ย แค่นี้ เนี่ยเห็นไหม ดินดีอ่ะ น้ำซึมเร็วอ่ะ นะ ปลูกเลยไหม ปลูกเลย แค่นี้นะครับเนี่ย นี่ดินผมเองครับดินผมเอง แค่นี้ เพราะว่า เร่งรากไหมดูว่าผมเร่งไหมผมไม่ได้เร่งครับ ผมมั่นใจ ในการหมักดินของผม แค่นี้ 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 ง่ายไหมล่ะ สูตรผมเองครับ รอสักพักหนึ่งเข้าอบ เนี่ย ตัวนี้ แห้งยัง โอ้ยนี่ทำง่ายแท้ง่ายครับผมทำง่ายๆเลย ผมไม่ทำยาก อันนี้มีรากอยู่แล้ว มีรากอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ราก รากตัวนี้ ที่ผม ตัดออกรากเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ไม่มีประโยชน์ครับตัดทิ้งเลย ตอนนั้นผม ตัดออกหมด รากยังขึ้นเต็มเลย ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ครับ เช็คดูครับรากตัวไหนไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งเลย ตัวไหนไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งเลย เอาออกเลย เดี๋ยวก็แตกหน่อใหม่ออกมา นี่ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยาก แค่นี้ หน่อใหญ่เบ้อเลยเบ้อล่า ดินผมเองครับหมักเอง ดินผมมีสูตรผมหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าดินธรรมดาก็ดินธรรมดาเนี่ยครับจะสูตรใครสูตรมันนะฮะความรู้เฉพาะตัว บอกไม่ได้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แค่นี้ ไปละ ต้นที่สอง หนึ่งที่สามครับ เดี๋ยวก็อีกทำง่ายแท้ตัดเอาตัดเอา เปลี่ยนเขาเสียมสับเอาสับเอาเลย ทำอะไรมันยุ่งยาก ตัดแม่ขาดลูก รากเต็ม ไม่เอาครับรากไม่เอาครับ ผมไม่เอา ไม่เอาครับ ลุยหน่อที่ สี่ต่อไปเลยครับ ยุงมันเยอะครับ รู้สึกจะลึกไหม เนี่ยสังเกตเป็นดินผมนะ ขณะไม่ได้รดน้ำนะ ไม่รดน้ำ เมื่อวานไม่ได้รด โอ้โหตัวนี้อยู่ลึกเว้ย ตัวนี้ให้ลูกสวยนะครับลูกจะเป็นพายุใหญ่ เชือกนิ่มๆ ดู เห็นไหม ง่ายๆ ทำกล้วยกล้วย กล้วยกล้วย เอาลูกออกจะได้มี จะเจริญเติบโต หน่อ ช่างกะ เอาเลย โอ้ย ติดมานิดเดียวได้ สบาย ปูนแดง ปูนแดงไปตัวทางทา หน่อห้าหน่อ แบบสบายสบาย ทาก็ได้ไม่ทาก็ได้ครับบางเจ้าเขาไม่ทาครับ เราคิดจะทา ทาก็ได้ไม่ทาก็ได้ สบาย ทีนี้ก็ เห็นไหม ง่ายๆครับ ดินดีสักอย่าง รอดตายทุกต้นครับ สูตรใครสูตรมันครับ เนี่ยสูตรผมเป็นแบบนี้ สูตรหมอต้นกล้าเป็นแบบนี้ ง่ายๆ ไม่ต้องจ้างให้ผมไปชำให้เด้อ ชำง่ายแท้ เขาขุดต้นหนึ่งเขาทำต้นหนึ่งเขาทำวิดีโอได้ คลิปวิดีโอ เป็นม้วนของตัวเอง5ต้น
ม้วนเดียวจบ
เนี่ยดินผมน่ะเห็นไหมเอาดินของต้นแม่มาใส่เองได้เลยครับ เห็นไหม ก็บอกแล้วผมใช้ดินตัวเดียวครับ เพิ่ม ส่วนผสมนิดหน่อย เห็นไหม เนี่ย ทำแค่นี้ ดู ง่ายไหม สูตรหมอต้นกล้านะครับ แล้วผมเป็นหมอวัวนะครับ มาทำกับต้นไม้ เพราะว่าเป็นหมอวัวเนี่ย เป็นทีหนึ่งเป็นจนตายครับ เลิกทำฟาร์มแล้ว บางคนถามผมว่าผมลดน้ำไหม ผมพูดเลยนะครับผมไม่ลด ผมไม่จำเป็นต้องลดครับ ดินผมมันชุ่มอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำครับ เอาเข้ากรงเลยครับ หนึ่งต้นครับ สองต้นครับ เนี่ยอีกต้น คุ้มครับซื้อไอ้ตัวนี้มา พยางตัวนี้ คุ้มมากๆ เนี่ยขนาดหน่อเล็กๆจะตายแหละไม่เล็กตายแหละก็ยังรอดเลยครับ เนี่ย เอาออกมาเฉยเนี่ย อีกประมาณ10 วัน ปกติก็14 วัน เดี๋ยวรู้ผล นี่จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยขนาดหน่อนี้ครับหน่อนี้มันติดมาจากต้นเล็กๆต้นเล็กเป็นไม้หน่อนะครับ ดู เอาออกแค่ไม่กี่วันครับดู เนี่ยออกไม่กี่วันนะครับเนี่ย แยกออกมาจากเขาเนี่ย รากเต็มเลย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เขาชอบติดไว้แบบนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีสาระดีๆ ให้ติดตามแล้วก็สอนวิธี ปลูกวิธีผสมดิน แล้วก็ นี่แหละ แยกหน่อ จากหมอวัวมาเป็นหมอดิน โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย สวนหลังบ้านกูลักไม้ด่าง ขอบคุณครับ